นานๆได้เจอกันที
ก็เมื่อกี้ก็เจอแล้ว
ไม่เจอ
ใช่เหรอ
ไปทางนั้นเชิญ
พี่ก็เจอแล้ว
เจอแล้วไงมันเจอ
นี่ไงเจอยังเจอยังพี่โป๊ปเจอยัง
เจอแล้วพี่ตัว
เมื่อกี้เจอแฝดไง
เป็นแฝดเหมือนมาก
เอาไปเลยจอง
ครับ
การออกมาจากถ้ำใน
จากถ้ำอะไรเรา ครับ
ไม่เจอผู้คนแบบอย่างเงี้ยนานแค่ไหน
ก็น่าจะเกือบ2 ปีครับประมาณตั้งแต่โควิดเลยครับก็ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกงานเลยครับใช่ครับ
เกือบจะได้ออกงานในเด็กแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะแบบบรรยากาศ
ยังเหมือนเดิมเลยครับก็ ไม่คิดว่าแฟนแฟนคลับแล้วคนที่
อย่าแกล้งสิ
ไม่คิดว่าแฟนคลับจะแบบมากันเยอะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราก็ห่างหายแล้วก็ไม่ได้มาเจอแฟนคลับเลยร่วม2 ปีครับ ก็เลย
ปีที่ผ่านมา หายไปทำอะไรมาบ้างคะ
ไม่ทำอะไรเลยก็ อยู่บ้านบ้างก็เขาบางทีช่วงระบาดหนักเราก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยครับ ก็จนเขาได้เริ่มแบบ ให้ออกไปทำงานได้ใช่ไหมเราก็ไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยตอนซีซั่นสุดท้ายก็ติดมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าจะรอด
มาบ้างเลยเหรอครับพี่โป๊ป
มีครับแต่ว่า ช่วงหลังๆนะก่อนเนี้ยก็จะมีแต่ว่าเผอิญว่าอาจจะติดชนกับละครที่ถ่ายก็เลยไม่ได้ไปออกครับ
หลายคนแบบช่วงก่อนหน้านี้คือแฟนคลับตามหาพี่โป๊ปบ่อยครั้งมากเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าพออยู่บ้านแล้วเราก็ไม่ได้ลงอัปเดตว่าเราทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะก็อยู่บ้านจริงๆแล้วก็ มีไปตีกอล์ฟบ้างไปเล่นฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบเป็นงานที่แบบเหมือนในงานวงการบันเทิงเท่าไหร่
เหมือนไม่ค่อยได้อัพโซเชียลด้วยแฟนก็เลยแบบว่าเหมือนลืม
ใช่
password หรือเปล่า
ก็ไม่พอดีตั้งไว้เป็นอัตโนมัติก็เลยลืม
ได้ส่องโซเชียลบ้างไหมคะแบบว่า
<laughs> ดูครับก็ดูอยู่บ้างเรื่อยๆครับ
ได้เห็นใช่ไหมคะที่แฟนๆตามหาว่าพี่โป๊ปไปไหน
ก็ดูก็ อ๋อไม่เห็นว่าตามไปไหนแต่ว่าเวลาเราลงรูปแต่ละรูปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยมาแล้วออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นประมาณนั้น
พอเขาแซวว่าพี่โป๊ปแบบอยู่ในถ้ำ
<laughs> ก็ยิ้มผมก็ตลกดีอ๋อเหรอฮะเขาบอกอยู่ในถ้ำใช่ไหม
เขาบอกว่าแบบเอ้ย
ก็เขาก็คงอยากแบบคือผมเป็นคนไม่ค่อยลง IG บ่อยอะไรเงี้ยไม่รู้จะลงอะไรอย่างเงี้ยคือก็เล่น IG มาตั้งแต่แรกๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบลงมาทุกแบบแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลงอะไรอะไรเงี้ย ลงมาทุกแบบแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ลง IG เท่าไหร่จนแบบพอลงทีเขาก็อาจจะ แซวเราอะไรเงี้ย
แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ติดต่อกับแฟนคลับเลยทางช่องทางไหน
ไม่เลย2 ปีเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยเดี๋ยวจะได้เจอกันวันนี้ครับก็
มันตื้นตันไหมพี่โป๊ปเจอออกมาแล้วยังเจอแบบ
โอ้ยดีใจก็รู้สึกเมื่อกี้เดินมาก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะมาเยอะก็พอเห็นแล้วก็ เหมือนกับปลาบปลื้มใจที่เขายังรอต้อนรับเราแล้วก็อยากเห็นเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่
ยอดในไอจี3 ล้านกว่าคนไม่ลดลงไปเลยนะ
อะไรนะครับไม่ลด
ยอด follow ในไอจี3 ล้านกว่าไม่ลดลงไปเลย
อ๋อไม่ได้ลดครับเพราะไปซื้อเพิ่มครับ
<laughs> จริงๆเรารู้สึกยังไงในขณะที่เรา6 เดือนลงไปแค่6รูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบว่า3
อือฮึ ก็
ล้านกว่าคนที่ยังแบบว่ายังกอดเป็นแฟนคลับเราอย่างเนี้ย
ผมก็ รู้สึกว่า ดีใจลึกๆอยู่เหมือนกันว่า ขนาดเราไม่ค่อยได้ลง IG เท่าไหร่แต่คนก็ยังรอก็ยังไม่ได้ unfollow อะไรเงี้ยนะครับก็ยังอยู่อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ พยายามจะลงแหละรูปอะไรที่มันพิเศษก็พยายามลง
แต่ถึงแม้
หลังจากนี้จะหายกลับไปอีกไหมคะหรือว่า
หายไปอีกไหมคะ
จะมาแบบ
คืองานนี้แล้วจะหายไปอีก2 ปีไหมคะ
เดี๋ยวก็มีพรหมลิขิตต่อก็คงยังไม่หายแต่ถ้าไม่มีละครก็อาจจะหายบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วคือตอนนี้มีไหมคะนอกจากพรหมลิขิตแล้ว
ก็มีติดต่อเข้ามา 2-3 เรื่องครับ
เออแต่
แต่ก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า อาจจะแบบไปอยู่ป่าสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย
พูดจริงเหรอพูดจริงเหรอ
<laughs> ล้อเล่น
เคยมีความคิดไหมว่าแบบเฮ้ยในช่วง
ไม่หรอกก็
ว่างๆแบบนี้
ไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่อะไรอย่างนั้นหรอกแต่เราก็ไปกับที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปป่า
ไปสงบจิตสงบใจบ้างอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
พี่ป๊อปมีเรื่องวาวุ่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เราไปดูไปฝึกจิตไงไปฝึกจิตให้เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปอยู่คนเดียวในป่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
แต่ว่าคือมันคือเราบอกว่าเราไม่ได้ออกไปไหนแต่ก็มีข่าวว่าเราไปอยุธยาอะไรมาก่อน
ไปอะไรนะ
ไปอยุธยา
อยุธยาไม่ได้ไปเลย
เคยเห็นข่าวไหมคะที่เขาบอ
ไม่เคยไปเลย
มีข่าวว่าไปกับเบล
กว่าแบบควงเบลไปอยุธยาไปอะไร
เอาจริงนะไม่รู้เรื่องไม่เห็นข่าวจริงๆไม่เห็นข่าวเรื่องนี้
อืม
พี่หยิบโทรศัพท์มาดูได้
จริงๆไม่อยู่บ้านคือแบบ ไม่ได้ดูข่าวเลยจริง
ผม
จริง
ไม่ได้ดูอ่าน
พี่โป๊ป
ไม่รู้เลยจริงๆเอาจริงไม่รู้เลยจนแบบ
ข่าวเลยเหรอไม่
จนพี่เนี่ยมาพูดเนี่ยแหละ
อ่า
รู้ ก็เลยงงว่าอยุธยา
ไม่ได้แบบ
ไม่เคยไปอยุธยาเลย
เออ
สักพักละนานแล้วอ่ะครับ
ตอนที่มีข่าวหลายคนก็เออเขาก็แบบ
ก็คิดกันนะแอบลุ้นแอบลุ้น
นะ
แอบลุ้นว่าเป็น
ไปกับเบ
เขายังมีความรู้สึกจิ้นกันอยู่ตั้งหลายปีแล้วยังความจิ้นยังไม่จางหาย
ล แล้วยิ่งพอเบลโสดด้วยเลย
อ๋อไปกับเบลเหรอครับ
เออ
ไม่ได้ไปกับเบลเลย
ไปกับใคร
เจอกับเบลที่กองอย่างเดียวเลยครับ
แต่แฟนๆก็ยังจิ้นเรากับเบลอยู่
ใช่ก็เขาก็ชอบแหละเพราะว่าละครมันทำให้ประทับใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เชื่อว่าอย่างนั้น
แล้วอย่างพอยิ่งน้องโสดคนก็ยิ่งเชียร์
เออ
เรื่อยๆเลย
คน
ก็เชียร์ก็ดีครับ
แล้วพี่โป๊ปว่ายังไงอะคะ
เชียร์
มันขึ้นไหมล่ะคะคือก่อน
โป๊ปมีคิดบ้างไหมคุณเชียร์เยอะๆอะไรเงี้ยน้องกำลังโสดก็โสดเหมือนกันโป๊ปก็โสดอะไรเงี้ย
<laughs>
เปล่า
พูดไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมกับน้องคือเบลแบบเป็นน้องอ่ะเบลมาตอบซิเร็วนะ
เฮ้ย
พี่โป๊ปรู้ไหมก่อน
คือผมมาเป็นน้องเอ้ยผมเบลเป็นน้องรู้ครับก็รู้ครับอันนี้รู้เพราะว่าอยู่ในกอง
ว่าน้องโสด
<laughs> คือข่าวใหญ่ข่าวดังมากผมก็ยังช็อกอยู่เลยเหมือนกันตอนที่น้องเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ นะก็ให้กำลังใจไม่ได้ให้กำลังใจหรอกก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือผมไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวเบลเลยไม่ว่าเบลจะแบบ คุยหรือว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ย
เบลโสดแล้วพี่โป๊ปโสดไหมคะ
โสดครับโสด
เออ
โสดครับโสด
สองสอง
ยิ่งลุ้นเลยไงพี่โป๊ปแฟนๆก็ยิ่งลุ้นโปเบลล่าอย่าง
ฮะ คือผมก็คิดว่าเบลเป็นน้องอ่ะ
อ่า
จริงๆผมก็เลยไม่ได้คิดว่าจะจีบน้องอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะ ลองคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เจอกันที่กองบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเจอกันทุกวันก็ไม่เคยคุย
ทำไมปล่อยให้ตัวเอง
เรารู้จักกับเบลมา 6-7 ปีแล้วมันเป็นพี่น้องกันแบบที่สนิทกันไปแล้วครับคุยกันแบบแซวกันแหย่กัน
ความรู้สึกคือเป็นพี่น้องเลย
ใช่ครับเป็นพี่น้อง
โอกาสที่จะปรับเปลี่ยนไม่มี มีไหม
ก็อนาคตมันก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าผมว่าผมก็เป็นพี่น้องกับเบลอยู่อะไรเงี้ยครับ
แล้ว 2 ปีที่
คือ มองหน้าน้องแล้วว่างเปล่า
เป็นมองเป็นตัวละครเลยจริงๆ
สอง
ละครเรื่องอะไร
สองปีที่
เป็นเกสรเป็นน้องเกสร
สองปีที่พักผ่อนไม่เปิดใจความรักอะไรอย่างเงี้ยหรอพี่โป๊ป
เปิดใจแต่มันไม่เจอไงเพราะทุกคนก็อยู่แต่บ้านอยู่กับโควิดกันผมก็ไม่รู้จะเจอใครเหมือนกัน
พี่โป๊ปปล่อยให้ตัวเองโสดนานได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จริงๆใช่คือตั้งแต่ บุพเพ ออนมาจนก็คือ3 ปีแล้วอ่ะแล้วมาเข้าโควิดพอดีก็ไม่มีเลย
อ่า
แสดงว่าก่อนหน้านั้นมี
ก็คือแบบ ก่อนหน้านั้นก็มีคนคุยที่เคยบอกก็มีคนคุยบ้างแต่ ก็ไม่ได้คบเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันอย่างที่เคยบอกไปเมื่อ
เปิดรับสมัครไหมคะ
6-7 ปีที่แล้ว 6-7 ปีที่แล้วนานแล้ว
เปิดรับสมัครไหมคะพี่โป๊ป
เปิดวาร์ป
เออ
เราพร้อม
ทำไมอ่ะ
เปิดวาร์ป
เราพร้อมจะมีความรักไหมล่ะ
ไม่เอามันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าจะมาเปิดรับสมัครเรื่องความรักกันเข้าใจไหมเราก็ไอ้เรื่องนี้มันต้องเจอใช่ไหมมันจะมาสมัครกันไม่ได้
จริงๆแล้วแอบแบบเล็งใครในใจไว้ไหมคะแบบต่อให้ยังไม่ได้เริ่มคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เหรอ มีมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ทั้ง
มันก็มี
ปีก็ต้องเลิกจีบไงโป๊
ไม่จีบเพราะว่าแค่ชอบเฉยๆก็เราก็ต้องมีคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้น่ารักใช่ไหม
อ้าวแต่เลงไว้อย่างนี้เราถ้ามองไกลๆ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เล็งไว้คนอื่นก็มาเอาไปนะ
เออ
ไม่เป็นไร คือถ้าคนเรามันจะได้เจอกันมันก็คงได้เจอกันแหละครับประมาณนั้น ก็คิดไม่คำว่าพรหมลิขิตมันคือแบบ ถ้าพูดถึงว่าทำร่วมกันมาก็ต้องได้ร่วมบุญร่วมกรรมกันไปอะไรเงี้ยอันนี้เชื่อ แต่คำว่าพรหมลิขิตมันหมายถึงอย่างนี้ก็เชื่อ
บอกชื่อได้ไม่ได้ไหมคะว่าใคร
อ๋อไม่ น้องเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ด้วย
คนในหรือนอกวงการคะแบบว่าเดี๋ยวไล่ไปเยอะแล้วเนี่ย
ไม่
ไม่
ไม่รู้จำไม่ได้ โอ้
ไปเจอเขาได้ยังไงไปเห็นเขาได้
ไม่ได้เจอก็แบบว่าสเปคไงถ้าถามว่าชอบแบบไหนเราก็มีใน
อ่า ใน
follow IG
สเป
ใจ
เขาป่ะคะ
คเราไม่เคยเลย follow ใคร
สเปคเปลี่ยนเลยไหมโป๊มาถึงตอนนี้แล้ว
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนก็ยังชอบรุ่นน้องอยู่ดีก็ยังชอบรุ่นน้องชอบคนน่ารักชอบแบบ
คุณน่ารัก
ผู้หญิงที่น่ารักสวยอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเหมือนเดิมอะครับ แต่ตอนนี้ก็อายุแบบเราก็ยังมีอายุที่แบบน้อยอยู่เพิ่ง20ปลายๆไงมันก็เลย
อะไรนะ
เออแต่ 20 อายุ20
อายุ 20 ปลายๆก็เลย
แล้วที่เหลือฝากไว้ไหน
มันก็ยังมีเวลาอีกเยอะใช่
เออ อ่ะ แต่หน้าเด็กจริงอ่ะเออดูแลตัวเองยังไงอ่ะ
ดูแลตัวเองยังไงอะเหรอก็ มันก็ไม่รู้สิผมก็ไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ เราก็ไม่เที่ยวไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่อะไรเงี้ยมั้ง ก็เลย
สตาร์
กินอาหารก็ดีๆอะไรเงี้ยมันก็เลยยังทรงได้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแหละ
สตาร์ไม่ดีนะ
สตาร์ทไหม
เออ4-5 ปีนี่ถึงหน้าไม่เปลี่ยน
เหรอ ก็ ประมาณนี้แหละแต่เราก็คิดว่าเราก็โตขึ้นเยอะแล้วแหละครับ
โอเคนะ ครับ เอาพี่หนึ่งถ่ายแล้วหนูจะถ่ายมากขอรูปพี่หนึ่งเลยดี
พี่โป๊ปเสร็จแล้วทางนี้นะคะ
ไม่แต่ถ้า20กว่าๆต้องเรียกน้องแล้วนะ
ครับครับพี่ครับ
เออ
อ่ะครบพี่ขอด้วยหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวขอบคุณครับ
กล้องพี่คนนี้นิดนึงค่ะ